สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Cici นะครับในตำแหน่งของ EXP Lane นั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cici ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cici นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cici ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Cici ได้นะครับนั่นก็คือ X-Borg นะครับเพราะว่าตัวละคร X-Borg เนี่ยเขามีระยะ skill ที่ค่อนข้างไกลนะครับทำให้สามารถต่อเลือดหรือว่าสู้กับ Cici ได้ภายในเลนนะครับไม่ใช่ว่าโดน Cici กดอยู่ฝ่ายเดียวนะแล้วตัวละคร X-Borg นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างตายยากนะเพราะว่ามีสองชีวิตนะครับมีทั้งเกราะนะครับแล้วก็เลือดจริงนะแถม X-Borg นะครับก็ยังมี passive นะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเชื้อเพลิงเพื่อเพิ่ม เอช พี ของเกราะได้ด้วยนะครับหรือก็คือถ้า fight ในเลนเนี่ยเราก็ตายยากขึ้นนะแถม ulti ของ X-Borg เนี่ยก็ยังมีต้านทาน ซี ซี นะครับทำให้ตัวละคร X-Borg เนี่ยสามารถเข้าไปล้วงแนวหลังได้นะครับหรือไม่ก็ทำลายวง fight ของศัตรูนะตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Cici ได้นะครับนั่นก็คือฟรังโกนะต้องบอกว่าตัวละคร Cici เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความพิ้วระดับหนึ่งเลยนะครับและถ้าเขาเข้าถึงทีมเราได้แล้ว combo เล่นเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาลงยากมากนะครับเพราะไหนจะเรื่องของดูดเลือดนะครับและสามารถเคลื่อนที่ไปได้พร้อมกับทำ damage นะทำให้ระหว่างที่ Cici ทำ damage อยู่เขาสามารถที่จะหลบ skill ไปได้ด้วยนะครับผมก็เลยยกมาเป็นฟังโก้นะครับเพื่อที่จะได้จับตาย Cici ไปเลยนะและตัวละครฟังโก้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีดีแค่ ulti นะครับ skill hook ของเขาเนี่ยถ้า hook ได้ในจังหวะดีๆเนี่ยก็สามารถพลิก fight ได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ hook โดนกันง่ายๆนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cici ได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cici นะครับผมไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะเกราะโบราณวายุพิภพแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Cici นะครับผมไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกนะ ง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cici ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cici นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปีแจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ทีมฝ่ายตรงข้ามนี่ตัวลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งมาชา อี เอ็กซ์ พี เลนนะครับส่วนเลนกลางก็เป็นกูชิออนนะครับต้องบอกว่าตัวละครของเขาเนี่ยไม่เน้น ซี ซี เลยนะครับ แต่เรื่องการล้วงนี่อย่างโหดเลยนะครับตอนนี้นักยิงกับ mage เนี่ยจะเล่นยากเป็นพิเศษเพราะว่าตัวล้วงแน่นๆครับ ต้นเกมมาคุชิออนก็โดนดึงซะแล้วครับเขาจ่ายสาบเป็นหินด้วยนะครับ มอสโคกับมาชาเอากระตุ้นมา damage ล้นๆเลยนะครับ
前へ前へ、私たちの冒険はずーっと続くよ。
แล้วมาชาเขามาเคลียร์ creep ค่อนข้างลึกนะครับ ด้วยความที่เลือดเขาเยอะเขาก็ไม่กลัวเรา
さあ、踊ろう。
แล้วเราไม่ให้ปูเขาง่ายๆนะครับ มาชาเจ็บนะ
ショーを邪魔しないで。
เหลือเลือดหลอดเดียวแล้วครับ เขาน่าจะไม่กล้าเล่นมากนะครับมาชาเลือดก็ไม่ได้เยอะ
光と色でいっぱいになってこそ完璧なステージ。えいはあ。
ทำไมเขาถึงตัดสินใจเดินมาดูนะครับและเลือดเขาไม่ได้เยอะด้วยไง ตอนนี้เรายังไม่เห็นโรเจอร์นะครับ
スポットライトを浴びると家に帰ってきたみたいに安心できるんだ。
โรเจอร์ยังอยู่เลนบนครับยังไม่ได้ลงมาเต่าส่วนกูชิออนมาดูให้เพื่อน เดี๋ยวผมลองดักดูนะครับเผื่อว่าโรเจอร์เขาจะมา
悩んだりしないで前向きにいこう。
ถ้ามาก็ต่อเลือด
帰っちゃダメだよ。
เอาให้เลือดน้อยๆนะเขาจะได้ไปเต่าไม่ได้ แล้วดึงโดนอย่างนี้
水を差さないで。よいしょ。
โอ้โหโรเจอร์ไม่ตาย กูชอนโดนล่อครับ
スピンして、ヨーヨー。
อลูกาเราได้เต่า ผมเอามาชานะครับ
よい
ถ้าไปเล่นกับมอสโคไม่น่ารอด
君は招待してないよ。
รออันตีแป๊บหนึ่ง แล้วมาชาไม่ยอมกลับเล่นต่อ
フィナーレ、いくよ。
ต้องบอกว่ามาชาเขาพลาดให้เราสองตัวแล้วนะครับ
おやすみ。天気予報？今日は晴れ。あ
ตอนนี้ผมเงินเยอะสุดนะครับ
シーシーとヨーヨーは止められないよ。嫌なことなんて吹き飛ばしちゃうんだから。
โรเจอร์อยู่กลาง มาชาเพิ่งมาเข้าเลน
スピンして、ヨーヨ
แล้วเขาจะเล่นกับผมอีกรอบนะครับ
ー。やっちゃって、ヨーヨー。
กุชยอนเอาสุดครับเลนกลาง โรเจอร์ยังไม่โผล่นะครับ
君も私のショーの一部。
โรเจอร์เขาอยู่เลนบนครับ ได้หวานหวานไปด้วย
ヨーヨーとはもうじゅうごねんも一緒なんだよ。
เดี๋ยวเราตัดคลิปหลังป้อมครับแล้วก็ไปเล่นเลนอื่นต่อ
えい、これはいい小道具だね。
เต่าเกิดครับแต่โรเจอร์เขายังอยู่บนครับ ยังไม่ลงมา
毛がふわふわで撫でると気持ちいいんだよ。
น่าจะเอาป้อมบนสุด ต้องไปครับตอนแรกกะจะดักรอนะแต่ถ้าดักรอนี่ไม่น่ามีคนมา แล้วเปิดก่อนเลยครับ
さあ、帰っちゃダメだよ。
เอาให้เจ็บที่สุด โรเจอร์น่าจะต้องกลับบ้านครับแล้วค่อยมาเต่า
ピンして、ヨーヨー。
เดี๋ยวผมหามาชาให้ แล้วมาชาเดินจะมาล้วงครับแต่รอบนี้ผมไม่ให้ล้วงง่ายๆนะครับ
アクション。
แล้วเพื่อนเราเหมือนจะเล่น ผมไปไม่ทันนะเนี่ย
水を差さないで。
โรเจอร์เขารอดอีกแล้วนะครับ เรากลับมาดันป้อมล่างต่อ น่าจะได้ป้อมล่างเพราะว่ามาชาเขาเพิ่งเกิด ตอนนี้เลนเราค่อนข้างเงียบนะโรเจอร์เขาจบแต่เลนบน ตรงกลางเยอะครับตอนนี้ หวานหวานเราค่อนข้างลึกนะครับ
はあ、ライトよし、カメラよし、アクション。
โรเจอร์ยังอยู่เลนบนไม่ได้ไปไหน งั้นผมเคลียร์ creep ลึกเลยครับ เราจะได้มีเวลาในการเล่นเยอะนะ อ่ามอสโคปา ulti พลาดครับ น่าจะมาเก็บผมก่อนนะครับ
やっちゃって、ヨーヨー。
ได้เล่นกลางสองคนครับ
誰だってフィナーレ。いくよ。
ได้ป้อมมาด้วยถือว่าคุ้มจัด ส่วนมอสโคก็ดันป้อมยาวเราก็ดันสวนครับกลับไปก็ไม่น่าทันนะ
君も私のショーの一部。
มาชาอยู่หรือเปล่า แล้วมาชาเขายังไม่กลับ เรียบร้อยเลยครับ
君は招待してないよ。
น่าจะได้นะมอสโค โดนปาตัน
次のパフォーマンスで使えそう。
ถ้าหวานหวานไม่โดนปาตันนี่น่าจะได้แล้วนะ และเสียสองเลยครับมอสโคปตัวเดียว
ピンして、ヨーヨー。
แถมยังรอดด้วยนะครับมอสโคปต้องบอกว่าอย่างโหดครับ
毛がふわふわで撫でると気持ちいいんだよ。
รอบนี้เขาได้เต่านะครับเพราะว่าคนเราเหลือน้อยกว่า อาลูกาก็ยังอุตส่าห์ได้ฟอร์ลินนะครับถือว่าแลกกันไปครับ หนึ่งหนึ่ง
前へ前へ、私たちの冒険はずーっと続くよ。
อ้าวแล้วมอสโคมาอย่างนี้
帰っちゃダメだよ。よいしょ。
เขาโดดมาแบบมั่นใจนะครับ
ピンして、ヨーヨー。
แล้วมาชาเอาสุด
ショーを邪魔しないで。
โรเจอร์ตอนนี้โดนดึงค่อนข้างบ่อยนะครับ ตอนนี้ตังเรายังเยอะสุดอยู่นะครับ กูชอนจ่าย skill ครบครับแต่ skill เขา cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับเดี๋ยวแป๊บๆเขาก็มีอีกแล้วนะครับ
スポットライトを浴びると
skill
家に帰ってきたみたいに安心できるんだ。
เลนบนสองคนครับ
は
น่าจะต้องรอหลอดนะครับ
あ？
มอสโคปา ulti ไม่โดนครับ คิมมี่จะไปล่างครับเดี๋ยวผมเดินตามคิมมี่นะครับ และเจอมาช่า
には止められないよ。嫌なことが吹き飛ばしちゃうんだから。
ระวังเขาโดดสวน
フィナーレ、いくよ。
คิมมี่เลือดเหลือนิดเดียวครับเกือบโดนมาช่าปิดอีกรอบ
ピンして、ヨーヨー。
มาช่าคนนี้คือไม่หนีเลยนะครับเน้นสวน
さあ、一緒に行こう。
หลอดจะเกิดครับไปรวมหลอด แล้วมอสโคปอยู่เลนบนคนเดียวครับ
悩んだりしないで、前向きに行こう。
น่าจะดักได้นะครับ มอสโคป warp กลับไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับเราเอาแค่หลอดพอนะครับ
これはいい小道具だね。帰っちゃダメだよ。
ผู้ชอนดักหลังครับแต่ไม่รอด
ないかな。
แล้วเรายืนอย่างนานครับ มอสโคไปล่าง เขาเล่นดันอย่างเดียวแล้วนะครับมอสโค ต้องมีคนไปดันล่างมาคนหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมอสโคเขายาวแน่นอน
水を差さないで。それ。
มอสโคปอยู่บนครับล่างเขาทิ้งแล้วนะครับ
天気予ほう、今日は晴れ、明日も晴れ、ずーっと晴れだよ。
แล้วหลอดเราเข้าไปแล้วครับ ฟอรินโดนดึงคนแรกครับ เดี๋ยวผมล็อกมอสโคปเลยนะครับเขาจะได้ไม่ไปเล่นกับคนอื่น
いくよ。
และแรงไป สวยครับดึงโดน ถ้าดึงไม่โดนนี่อาจจะปิดมอสโคปไม่ได้นะครับ damage คือแรงเวอร์เลยนะครับตอนนี้ ช่วงต้น fight เนี่ยเราได้ฟอรินมาก่อน ก็เลยทำให้เราเนี่ย fight ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ถือว่าเรารีบจบด้วยนะครับ เกมค่อนข้างเร็วนะ เพราะว่าถ้าปล่อยยื้อกว่านี้ไม่รู้มอสโคปเขาจะแรงไปถึงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ค่าหกนะครับ ตายศูนย์แล้วก็ assist เก้า ทำ damage ไป สี่หมื่นสามพัน ตีป้อมไป เจ็ดพันหนึ่งร้อย แทงไป สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็เข้าร่วม fight หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.